เรื่องราวของคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือที่เรารู้จักกันในนามคาถาเงินล้านนี้ มีที่มาที่ไปน่าสนใจมาก โดยเฉพาะกับลูกศิษย์คนแรกที่หลวงพ่อปานท่านได้มอบให้ หลังจากที่หลวงพ่อปานวัดบางนมโคได้คาถาบทนี้มาใหม่ๆ ท่านก็อยากจะให้ลูกศิษย์ได้นำไปใช้เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ท่านไปนิมนต์และได้เอ่ยถึงคาถานี้ แต่กลับไม่มีใครสนใจมาขอคาถาจากท่านเลยแม้แต่คนเดียว จนกระทั่งพิธีเลิกไปแล้ว มีชายคนหนึ่งเดินกลับเข้ามาหาท่าน ชายผู้นั้นคือเจ้าของห้างยาตราใบโพธิ์ ท่านได้จดคาถาและมาขอจากหลวงพ่อปาน หลวงพ่อท่านดีใจมากถึงกับเรียกว่า ลูกคนโต ไม่ใช่ลูกแท้ๆนะ แต่คือลูกศิษย์คนแรกที่ได้ใช้คาถานี้ พร้อมกับบอกวิธีใช้ว่า ให้สวดคาถานี้ก่อน ตอนเช้าก็คือตื่นนอน สวดตอนตื่นนอนปุ๊บ หลังจากนั้นจะไปทำบุญตักบาตรก็ให้สวดก่อนใส่บาตร สวดระหว่างใส่บาตรและสวดหลังใส่บาตรตอนเช้าทุกวัน เก้า จบ ระหว่างวันถ้าว่างท่านก็ให้ภาวนาพระคาถานี้ไว้ในใจตลอดเวลา พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธสมานีมามะ พุทธสะสวาโหม ท่านบอกว่าถ้าอีกสามเดือนหรือภายในหนึ่งปีทำแบบแน่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็เอาคาถามาคืนท่าน ถือว่าคาถาเนี้ยไม่มีผล แต่ท่านขอให้ลองไปทำดูตั้งใจจริงๆ แล้วภายในสามเดือนหกเดือนเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือเงิน ขายของแต่ละวันเนี่ยขายหมดต้องทำเติมแล้วเติมอีก เงินไม่เคยพร่อง เงินเก็บมากขึ้นทุกอย่างเริ่มดีขึ้น ฉะนั้นใครที่ได้ฟังคลิปนี้เนี่ย พยายามทำให้ได้เหมือนเจ้าของห้างยาตราใบโพธิ์ ให้ทำคาถาเนี้ยให้เป็นสมาธิให้เป็นฌาน แล้วภายในสามเดือนหกเดือนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินของท่านเอง